สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง How to Upgrade อีกแล้วนะครับ ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วเนาะเราได้ทำการอัพชุดพัดลมไปนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะ ก็ไหนๆเราก็อัพแล้วเราก็เลยเอาของที่มีและไม่ได้ใช้นะครับมาอัปเกรดเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Sound Card นะครับ จากทาง Sound Blaster นะครับ ในรุ่นโมเดล เอส บี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเนาะก็ตัวนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ใช้สักทีเนาะนี่ตัวนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi นะครับ ของ TP-LINK เนาะตัวนี้โมเดลไหนอะเดี๋ยวขอดูกล่องแป๊บนึง เป็นโมเดลตัวนี้นะครับ ที แอล ดับเบิลยู เอ็น แปดแปดหนึ่ง เอ็น ดี นะครับ ตัวนี้ก็เคยทำคลิป unbox ไปแล้วนะ ก็ตอนนี้เราเราก็จะมาอัปเกรดเข้าไปในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ทั้งสองการ์ดหรือเปล่านะ ไปตัดภาพไปตอนที่ใส่ลงคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเรียบร้อยกันนะครับ ไปกัน ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าการ์ด Wi-Fi กับ Sound Card เนาะ ซึ่งตัวเจ้าการ์ด Wi-Fi นั้นเราก็จะเอามาติดตั้งลงในสล็อตล่างสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเสาเนาะ ซึ่งมันจะได้ไม่ไปบังตัวสายพอร์ตต่อการ์ดจอนะครับ แต่จริงๆมันก็ปรับได้แหละ สามร้อยหกสิบ เลยนะครับ หมุนได้หมดเลย แต่ผมว่าตั้งสุดเนี่ยมันได้ตั้งเนี่ยมันโอเคสุดแล้วนะ ถ้ามันจะเอียงอะไรเงี้ยมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอามาไว้จุดนี้เนาะ ซึ่งมันก็อยู่ในจุดเดียวกับพอร์ต ดี วี ไอ แล้วนะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ ดี วี ไอ เราใช้ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นหลักเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นพอร์ตตัว Sound Card นะครับ ซึ่งการ์ดเดิมมันมีมาแค่สามช่องนะ ตอนนี้มา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่องนะครับ ก็เป็นสล็อตเดียวกับ เอส เอส ดี เลยนะ ก็น่าจะดีขึ้นมา จาก sound card เดิมในระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปลง driver ไป setup เครื่องอีกทีนึงเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ การ อัปเกรด sound card กับ WiFi card ให้ คอมพิวเตอร์กันนะครับ จริงๆเจ้าตัว WiFi card อ่ะมันมีตัว ยู เอส บี นะครับ ซึ่ง ง่ายต่อการติดตั้งมากนะครับ แต่ ด้วยที่ว่าเรานั้นมี ตัวนี้อยู่แล้วเนาะเราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ห้องเราด้านบนอ่ะ มันยัง ต่อแลนไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องรอ ช่วง ต้นปีหน้าเลย ซึ่ง จะได้ให้เขามาเดินสายเน็ตให้ใหม่นะครับ เพราะว่า ถ้าตอนนี้ โปร มันยังไม่หมดนะครับ เราจะต้องเสียค่าเดินสายใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอช่วงต้นปีหน้าเราจะมา เดินสายขึ้นมาบนห้องใหม่นะครับ เนาะสำหรับเจ้าตัวอัปเกรดนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BKFOREVER เจอกันครับ